สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้แม่น้ำโชคจะมาตำบักหุ่ง กินเที่ยง ตำบักหุ่งแซ่บๆจวดๆจ้าๆกินเที่ยงเนาะแต่สูตรวันนี้ก็คือจะตำใส่ กะปินะคะ เพิ่มความเหม็นนัวลงไปนำ พริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ วันนี้จะขอแบบจวดจ้าดฟาดบึ้ม กะปิจ้า มะกอก กะปิ ละลายจากน้ำ น้ำปลาร้า ประมาณ สองช้อนโต๊ะ
สูตรใส่กะปิเพิ่นว่า
ตำบักหุ่ง
บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่นะครับกะปิ
แม่นโชคมัก
คือจั่งผมนี่ครับ
ใส่
ยังบ่ได้เคยลองใส่เบิ่งอยู่ ผมเวลาผมตำมา อืม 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 ใครครับใครเพิ่น อื อืม
แซ่บอ่ะ
ครับ จะบักเป็นคำ
สิบินขึ้นบ่ล่ะท่าน
ผมก็ได้กินข้าวสองคนนะครับมื้อนี้
เจ้าสิบินขึ้นอยู่บ่
มีสามชีวิตครับกินข้าวนำกันมื้อนี้ มีต่อครับ
พู้นน่ะ มักโลภเด้อ
เก่งเกินตัวดีเนาะต่อยเนาะ ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงซื่อหรอครับ กับแม่นำโชค เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ Ban num chok ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับผม แซ่บๆแล้วกัน ผมนำมาครับสวัสดีครับ